ก็คือออก เท่าที่ผมเข้าใจ
จะเข้าป่าถ่ายภาพไม่ใช่แค่กายพร้อมใจพร้อมและอุปกรณ์พร้อมเท่านั้น หากการทำความรู้จักกับเจ้าถิ่น คือสิ่งสำคัญที่วัชรบูลลี้สุวรรณให้ความสำคัญที่สุด เพื่อให้ได้ภาพสวยของสัตว์หายาก นักแสดงชายต้องศึกษาข้อมูลกายภาพทำความเข้าใจการดำรงชีวิตและพื้นที่ของสัตว์น้อยใหญ่ เตรียมพร้อมก่อนเข้าป่าทุกครั้ง ช่วงหน้าแล้งแทบทุกสัปดาห์ อุทยานแห่งชาติแก่งกระจานและห้วยขาแข้ง คือที่หมายสำหรับปักหลักเป้าบันทึกภาพชีวิตในป่าใหญ่จากเด็กชายที่หลงเสน่ห์พงไพรในเพชรพระอุมา สุนัขเดินป่าสมัครเล่น พกกล้องเข้าป่าฝึกหัดจากการถ่ายภาพนกง่ายๆ ก่อนพัฒนาฝีมือไปสู่การถ่ายภาพสัตว์นักล่าที่ยากกว่า พร้อมกับจดบันทึกสิ่งที่พบจากประสบการณ์ตลอด หก ปีที่อยู่หลังเลนเป็นข้อมูลเพิ่มเติมของสัตว์แต่ละสายพันธุ์
ความภูมิใจของปี ทิ้งไว้แค่สองชั่วโมง
เวลาเราเข้าไปถ่ายอย่างเงี้ย เราก็จะต้องประมาณ คร่าวๆให้ได้ว่าเสือเนี่ย วงจรมันหากินเนี่ยมันยังไงระยะเวลาที่มันจะผ่านกล้องมาเนี่ยมันใช้เวลาสักกี่วัน ซึ่งขณะเดียวกันนะไอ้กล้องพวกนี้มันก็จะเป็นตัว เก็บข้อมูลให้เราด้วยว่าข้อมูลที่เราจะได้รู้ต่อไปว่าเออมันผ่านมานะระยะเวลากี่วันกี่วันนะ มันผ่านมากี่ตัว อุปนิสัยมันเดินผ่านเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย มันก็สองทางเลยฮะเราอ่านหนังสือไปด้วยแล้วก็เวลาเข้าไปอยู่ในป่าเราก็ได้ข้อมูลที่มันเพิ่มมากขึ้นด้วยอะไรอย่างเงี้ย
การจะได้ภาพสัตว์สักตัวหนึ่งไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะคะ เพราะนอกจากต้องใช้ความอดทนแล้วก็เวลาค่ะในการที่จะเฝ้ารอคอยแล้ว แต่ว่าอุปกรณ์นะคะก็มีส่วนสำคัญไม่น้อยค่ะ อย่างอุปกรณ์ชิ้นนี้ค่ะ กล้องดักถ่ายภาพอัตโนมัตินะคะ ที่คุณโน้ตกับเพื่อนๆร่วมกันคิดค้นขึ้นมาค่ะ ก็มีส่วนสำคัญค่ะในการที่จะบันทึกภาพหายากหลาย ๆ ภาพนะคะ ที่นอกจากภาพเหล่านี้จะสวยงามแล้วค่ะ แต่ว่าก็ยังเป็นสื่อในการที่จะบอกเล่าเรื่องราวจากป่าสู่สังคมด้วยค่ะ ดีใจเป็นที่สุดเมื่อสามารถบันทึกภาพสมเสร็จสัตว์ป่าสงวนใกล้สูญพันธุ์ที่น้อยคนจะสามารถเก็บภาพเอาไว้ได้ หรือภาพเสือดาวยืนบนขอนไม้สายตาจับจ้องมาที่กล้องดักถ่ายภาพอัตโนมัติหรือ camera trap ที่ซ่อนเอาไว้ด้านหลังรากไม้ในอุทยานแห่งชาติห้วยขาแข้ง อุปกรณ์ที่นักแสดงวัย สามสิบสอง ปีคิดประดิษฐ์ร่วมกับเพื่อนๆ ใช้เทคนิคเซ็นเซอร์ควบคุมการกดชัตเตอร์เมื่อสัตว์เดินผ่าน ช่วยบันทึกภาพสัตว์ป่าหลายชนิดที่ประสาทสัมผัสไว รับรู้การอยู่ของมนุษย์ทำให้เข้าถึงยาก หากการไม่ได้อยู่เฝ้าดูหลังเลน ช่างภาพจึงต้องศึกษาร่องรอยการเดินของสัตว์ให้แม่นยำที่สุด เพื่อหันกล้องให้ตรงจุด นอกจากเป็นความภาคภูมิใจแล้ว วัชรบูลยังหวังให้เรื่องราวเบื้องหลังภาพสัตว์ที่หายากที่เหลืออยู่ในป่าเมืองไทยไม่กี่แห่งเหล่านี้ สร้างสำนึกให้ผู้พบเห็น ช่วยกันอนุรักษ์ผืนป่าและปกป้องเพื่อนร่วมโลกเหล่านี้มากขึ้น
ไอ้ภาพเนี่ย เอาเข้าจริงๆนะภาพพวกนี้ผมก็ไม่ได้เอาไปใช้ทำอะไรอะ เอาไปประกวดก็ไม่ได้เอาไปประกวดแล้วเขาอะไรก็ถ่ายเก็บไว้เฉยแต่ว่าไอ้เรื่องราวของการอนุรักษ์เรื่องราวของชีวิตของคนซึ่งปกป้องไอ้สัตว์พวกนี้อันนี้แหละคือความหมายของภาพพวกนี้ ใช่ไหม อย่าง อย่างเสือดาวอย่างสมเสร็จเสือโคร่งอย่างเงี้ยมันคือหลักฐานว่าเจ้าหน้าที่ทำสำเร็จนะในการอนุรักษ์พวกเขาอะไรเงี้ยเรามีหน้าที่ต้องช่วยกันให้ป่ามันคงอยู่ต่อไป
ไม่ใช่ช่างภาพมืออาชีพและไม่ได้คิดส่งผลงานขายหรือเน้นการประกวดมากนัก หากสิ่งที่ทำให้วัชรบูล ลี้สุวรรณทุ่มเทให้กับภาพถ่ายเหล่านี้ คือการได้เป็นส่วนหนึ่งส่งต่อเรื่องราวจากพื้นป่า บอกเล่าวัฏจักรที่สมดุลของผู้ล่าเหยื่อและผู้สร้างอาหาร สู่คนในสังคมให้เข้าใจธรรมชาติ เห็นความงามอีกด้านของป่าสีเขียว ลดการฆ่าชีวิตสัตว์ และทำลายพื้นป่าเพื่อประโยชน์ของคนเมือง การดายบุญเรือง ThaiPBS รายงาน